ได้ไหมพระอาจารย์ชื่ออะไร ไม่ได้แหมความจำดีมากเลยพระอาจารย์อะไรพระอาจารย์ก็ยังจำไม่ได้ขนาดอ่านเองนะเนี่ยพระอาจารย์บุญช่วยนะบุญช่วยจำง่ายๆสองคำจำง่ายๆบุญช่วยโอเคนะครับต่อไปเราก็จะมารู้จักอีกรูปหนึ่งอันนี้ก็เป็นพระที่จำพรรษาอยู่ที่ วัดลำลูกกา ใช่ไหมวัดลำลูกบัว แหมพระอาจารย์เพิ่งมาครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะ ก็เลยตื่นเต้น พูดชื่อวัดไม่ถูก เป็นพระที่จำพรรษาอยู่ที่วัดลำลูกบัวแห่งนี้นะก็มีอีกท่านหนึ่งก็ต่อไปก็จะให้พวกเราพบกับพระอาจารย์ชนะชัยสุเมโท ก็ขออาราธนานิมนต์พระอาจารย์พวกเราสาธุต้อนรับพระอาจารย์ด้วย ให้เวลาเต็มที่5 นาทีนะครับ
สนุกกับการเรียนธรรมะ นะให้ทุกคนเปิดใจ นะรับสิ่งดีๆที่พระอาจารย์ สอนให้ จะมอบให้กับทุกๆคนก็เดี๋ยวลำดับต่อไป นะครับก็เดี๋ยว เชิญท่านพระวิทยากรรูปต่อไปขึ้นมาแนะนำตัวอ้อ ลืมแนะนำตัว พระอาจารย์ชื่อ พระชนะชัยนะครับก็เป็นพระบวชใหม่พระบวชใหม่เนี่ยเขาเรียกว่าพระนวกะนะครับพระอาจารย์ จบปริญญาตรี จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยรู้จักไหม คณะ วิศวกรรมศาสตร์นะครับด้วยเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง โอ้ เกียรตินิยมสุดยอดนะ ขอบอกได้เลยว่าธรรมะ หรือสมาธิ มีผลจริงๆต่อการเรียนของเรา มีผลอย่างมาก นะถ้าอยากรู้ว่ามีผลยังไง ก็ต้องติดตามตอนต่อไป นะ <laughs> ยังไม่บอกอุบไว้ก่อนนะ อ่ะต่อไปก็ขอเรียนเชิญนะครับท่านวิทยากร รูปต่อไปนะครับมาแนะนำตัวครับ
ครับผมก็ขอกราบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับพระอาจารย์ชนะชัยสุเมโทนะพวกเราก็เป็นที่รู้จักกันแล้วโอ้โหท่านระดับการศึกษาก็ถือว่าไม่ธรรมดาจบจากจุฬาลงกรณ์กว่าจะได้เข้าศึกษานี่ไม่ใช่ง่ายๆนะมีใครมีความตั้งใจอยากจะไปศึกษาที่จุฬาลงกรณ์บ้างมีไหมยกมือให้ดูหน่อย มีไม่กล้ายก มีนะไม่กล้ายกมีพระอาจารย์แต่ไม่กล้าแสดงออกเพราะว่าเพื่อนรอดูหนูอยู่ก็เลยไม่กล้าเอาไม่เป็นไร ต่อไปเราก็จะได้รู้จักกับพระอาจารย์ที่เป็นพระธรรมวิทยากรนะที่มาจาก watmaiyainui เพิ่งมาอบรมงานนี้เป็นงานแรก พวกเรารู้จัก watmaiyainui ไหม ไม่รู้จักครับพระอาจารย์ไม่รู้อยู่ส่วนไหนของโลกอยู่ที่ แขวงตลาดพลูเขตธนบุรี นะกรุงเทพใครรู้จักเขตธนบุรีบ้าง ใครเคยไปเขตธนบุรีบ้างยกมือให้ดูหน่อย มีคนรู้จักนะไม่เป็นไรพระอาจารย์ก็จะคิดว่าพวกเรารู้จักแล้วกัน ต่อไปก็จะมารู้จักกับพระท่านแรกนะพระท่านแรกก็คือพระอาจารย์มหาวิชาญอุปสันโตการศึกษาจบ วิทยาศาสตร์บัณฑิต นักธรรมเอกปริญญาธรรม6จบจากมหาวิทยาลัยปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา นะ หน้าที่ปัจจุบันของท่านก็คือเป็น ครูพาสอนศีลธรรมประจำโรงเรียนอำนวยสิทธิศึกษา แต่พวกเราไม่รู้หรอกว่าโรงเรียนอำนวยสิทธิศึกษาอยู่ที่ไหนแต่พระอาจารย์ก็จะบอกนะ เผื่อว่าเรารู้จักสโลแกนประจำตัวก็ท่านก็คือ พระรูปนี้ สโลแกนไม่ได้เตรียมมาครับ ไม่เป็นไรแต่เรามีกร ให้กับท่าน กรประจำตัวท่านก็คือพระรูปนี้ มองให้ดีสีเขาท่าเห็นแล้วพระอาจารย์อยู่ที่ไหน เดี๋ยวนะยกพวกเราก็มองไว้แล้วกันมองที่สแตนนะพระรูปนี้มองให้ดีสีเขาท่า ลองมองหน้าแล้วทายสิว่าใครเอ่ย กันเดอะสตาร์อย่ามาเทียบหรือเปรียบเลย โอ้โหไม่อยากเอ่ยนามของท่านโปรดติดตามแล้วก็มีเพลงประจำตัวของท่านด้วย ขอเพลงด้วยครับ
ยอมรับว่าตั้งใจมาบวช ตั้งใจจะสวดจะบวชจนสิ้นลม ยอมรับว่า
โอเคก็ขอนิมนต์พระอาจารย์ขึ้นที่สแตนเลยนะครับทักทายกับนักเรียนให้เวลาเต็มที่ครับ ให้เวลาเต็มที่ครับผม5 นาทีนะครับ
ไป
เที่ยวกันไหม จะไปก็รีบ
มันเกินเนี่ย นัดคิวมาทำไมเนี่ย
ก็ ขอเจริญพรนะ ผู้อำนวยการโรงเรียน และคณะครูตลอดถึง นักเรียนที่รักทุกคน วันนี้นะพระอาจารย์ก็ได้มีโอกาส มาเป็นพระวิทยากรร่วมกันสร้างความดีนะโดยการทราบข่าว ก่อนหน้า1 วันเท่านั้นนะ ซึ่งทำให้พระอาจารย์นี้รู้สึก ตกใจมากเลย แหมแค่วันเดียวเท่านั้นเอง ก็ไม่เป็นไรนะในเรื่องของความดีเราทำกันทุกวันนะ ประพฤติกันตั้งแต่บวชอยู่แล้ว ดังนั้นนะ นักเรียนที่มาเข้าการอบรมนี้นะเป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย ครั้งแรกเหมือนกันเลยครั้งแรกนะ เอาละก็ถือว่านะ พวกเราได้มาร่วมกันนะเป็นกิจกรรมการ บำเพ็ญความดีเพื่อที่จะถวายเป็นพระราชกุศลนะแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของพวกเรานะซึ่งพระองค์นั้นนะเป็นที่รัก ของพระสงฆ์นิกรทั่วประเทศแล้วก็ทั่วโลกก็ว่าได้ ดังนั้นนะอาจารย์มี คติไว้ว่านะ อยู่อย่างหนึ่งก็ <coughs> ขยันนะประหยัดซื่อสัตย์พร้อม อ่อนน้อมกตัญญูนะเป็นหนทางสู่ความเจริญจำได้ไหม ขยัน ซื่อสัตย์พร้อม อ่อนน้อมกตัญญูเป็นหนทางสู่ความเจริญนะ ดังนั้นวันนี้นะก็เป็นวันแรกของการเปิดตัวคณะพระวิทยากรนะหลายๆรูปด้วยกัน ก็ถือว่าก็ขอให้พวกเราตั้งใจนะการที่มาค้างพักคืนที่วัดก็ถือว่าได้บรรยากาศอีกอย่างหนึ่งนะ ก็ขอให้พวกเราใช้เวลาในส่วนเนี้ยให้เป็นประโยชน์มากที่สุดนะไม่เหมือนการอยู่บ้าน บางทีเราอาจจะเล่นคอมพิวเตอร์ดูหนังฟังเพลงนะซึ่งไม่เกิดประโยชน์อะไร แต่ในส่วนนี้ ก็ขอให้พวกเรานะพูดให้น้อยๆนะปฏิบัติให้มากๆจึงจะได้อานิสงส์ สำหรับพระอาจารย์เองก็มีนามว่าพระมหาวิชาญอุปสันโตนักธรรมเอกปริญญาธรรม6ประโยค วิทยาศาสตร์บัณฑิตนะจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทานะ ก็เป็นความรู้ทั้งทางโลกและทางธรรมนะ ถ้าหากว่า ทางธรรมนั้นขั้นสูงสุดก็คือปริญญาธรรม9ประโยคแต่สำหรับพระอาจารย์เองแค่6ประโยคนะไม่รู้จะมีโอกาสต่อหรือเปล่าก็ ยังไม่แน่เหมือนกันนะ ดังนั้น จึงขอฝากให้พวกเราทั้งหลายเนี่ย ให้ตั้งใจนะ ตั้งใจตั้งแต่วันเนี้ยวินาทีนี้เป็นต้นไป อันนี้ก็ พอสมควรแก่เวลานะก็ขอแค่นี้ก่อนนะโอกาสหน้าค่อยพบกันใหม่นะเจริญพร